กินทุกคนเราเลย
พี่ปามารีสูบซ่าอยู่นี่นะ
คนยังมาลายบ่
มาคามก็บ่ได้หลายดอก พูดละหน่อย ป้าผู้นี้ว่าชม บ่แล้วมาผาด
ลมปะ
ซิกมันนี่นะ
สิกมา
ซิกมาพี่
สิกมาทางเหนือ
เออ
ยกเลย
น่าได้เอิ้น FC มากินข้าวได้ไหมชาวปลา สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีผมเป็นพี่น้อง มื้อนี้พามาลัดไก่ทุกคน มากับตะนวดแล้วก็หลานเคยนำ3คนนะ ตอนนี้กำลังแยกย้ายกันไปละ ไปเบิ่งกันทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง ว่าสิมีไก่คันหรือบ่ทุกคนเลย ไปเบิ่งนำกันเลย ไก่คันแล้วทุกคนไก่คันแล้ว เข้าไปฮอดแล้วทุกคนเมื่อกี้นี้ จอบไก่กะ พอดีไก่แม่อยู่ ใกล้เติบมันกระตากนะ มันกระตากแล้วไก่ผู้มันบินออก ถ้ามันบ่บินก็สิได้ยิงแล้วแหละ เอ้า ห้อยตีนนิดหน่อยมาใช่นี่ มาเมื่อเช้านี่บ่ได้เห็นเลยนี่ โอ้เสียดายขนาด เดี๋ยวเราไปเบิ่งทีมงานอีกทุกคน เพราะว่าทีมงานเฮากะ ได้ยินเสียงอยู่น่าจะแม่น2 บาท เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าจะมีผลงานอยู่บ่มื้อนี้ ส่วนเฮาน่ะยังบ่มีผลงานนะ โอ้ตะนวด เอามาก่อน
ว่าเจ้าขี้ลืมบ่ยังว่ามาฮอดพี่ก็ลืมโลด เป้าข่อยยิงบ่ถึกมาพี่ก็ยิงบ่ถึก
บ่นะเห็นอยู่
เห็นอยู่ ตาไวขนาดนั้น
ไม่ได้ใช้ลันเคยเด้
บ่มีหมอคันแล้วได้อยู่หั่น
เอาระบ่ตัวคันนะ มาเบิ่งเนาะใหญ่ปานใดฮะ อุ้มมาจับเจือเด้อ โอ้มื้อนี้เพิ่นหมานได้แต่นวลนะปอเถอะ คัน3 บาทก็ยัดเลยเต้
โอ้โกยบ่ได้นั่นได้ แต่มันมืดพุ แล้วก็ออกมา
แม่นเลย
นั่งท่าแต่เฮิง
ได้ยินเสียงขันเนอะ ถือว่าไก่ตัวนี้มันคาบมันอยากตายเนาะ ได้3ตัวเลยนี่หั่น
จุดเดียวเลย
3โตก็คือว่าเพิ่นเอาเทื่อละโตนะ มา3เทื่อก็เอา3โต
บ่แม่นว่าบาทเดียวได้3โต
อ๋องามเนาะไก่ตัวนี้เนาะ
งามอยู่นะ ได้เลือดเลย ใหญ่เลย
เสียงยิงบานหนึงอะไผทีมงานเฮาเหรอวะ
เมื่อกี้นี้น่าจะแม่นแต่บ่ว่ายิงหยัง นั่งท่าอยู่ ได้มาแล้วพุ
ມາແລ້ວ ຜູ້ທີມງານເຮົາມາແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໝານຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕາໜວດເພິ່ນ ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີມື້ນີ້.
ໂຕທີສາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ສ່ວນເຮົານະ ໂອ້ຍ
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 ເອົາໄປຍັງ ເກັບກ່ອນ ເອົາໄປຍັງ.
ແລ້ວມັນບໍ່ນັ້ນເນາະ.
ຈະໄດ້ກະຊຸມເຈົ້າກະຢ່າວ່າຂ້ອຍເດີ ເພາະວ່າອັນນີ້ຜົນງານຕາໜວດນະ ຈັບມາຖ່າຍຊື່ໆ ຜົນງານຕາໜວດ. <laughs> ໂອ້ ໝານເດ້ ເພິ່ນນຳໄປແລ້ວໜຶ່ງແຕ້ມລະປີນີ້. ເອົາ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນວ່າ ເອົາຜົນງານຜູ້ອື່ນມາຖ່າຍອີກແລ້ວນະ ໃຫ້ຖ່າຍນຳແດ່ເນາະ ມາຫາຢູ່ຫາກິນກະ
ໄດ້ສອງໂຕ ໄດ້ສາໄຟຢູ່.
ເດືອເດ້ ບັກຍາວໆໜຶ່ງນະ ສີສັນພຸ້ນນະ ຄັນ
ແອດວຽນເອົາແຕ່ປີກາຍນີ້ ໂຕນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ປີນີ້ບໍ່ແພ້ຕາໜວດ ຕາໜວດເປັນພານໃຫຍ່ແລ້ວປີນີ້.
ພາກນັ້ນກະຄັນເດ້
ຫຼາຍໄກນະ ຜູ້ລົງໄປທາງຄອຍພຸ້ນ ໄປພໍ້ຄົນໜຶ່ງ ໄປພໍ້ຄົນນີ້ແຫຼະຄົນໜຶ່ງ.
ຈະລົງໄປທາງນີ້
ໃສແຫຼະ
ຢູ່ລຸ່ມ.
ບໍ່ໄດ້ຍິງບໍ່?
ບໍ່ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຍິງຄັບ. ໄປ ບັດນີ້ກະໄປທາງນີ້ ຈະໄດ້ກະດຽວຊິເລາະເມືອທຸກຄົນ.
ມັນເຈົ້າໄດ້ຍິງ
ເມືອຂີ່ລົດເມືອນະບັດນີ້ ພົບພໍ້ກັນພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາທຸກຄົນເດີ ຢ່າພາອອກເດ້ ໄປເບິ່ງນຳກັນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາພຸ້ນ ເພາະວ່າເຂົ້າເຮົາກໍກ່ຽວແລ້ວແຫຼະນະ. ປໍ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຈີຝູງການະ ທີມງານກຳລັງເຂົ້າໄປຈັດການມັນ.
ນີ້ກາ ອີກາດຳ. ໂອ້ ເຂົ້າຈຸດແລ້ວໄດ໋ແຕ່ກ່ອນນີ້.
ໂອ້ໂຫ ໂງຍບາດດຽວເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ ໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ.
ນ້ອງໄກ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແອນໂທມາ ໂອ້ຍ ບ້ານນີ້ເດ້ ຊໍຂ້ອຍ
ເອົາ ນີ້ແຫຼະ ໄກ່ປ່ານະບໍ່ໄດ້ເຮົານະ ໄດ້ກິນໄກ່ບ້ານ.
ຄົນບໍ່ມາ
ໄກ່ປ່າ
ນະ ດຽວໄກ່ປ່າກໍໄດ້ກິນຄືເກົ່າຫັ້ນລະ <laughs> ໄດ້ກິນຢູ່ນາ ຢູ່ບ້ານນະໄດ້ກິນໄກ່ບ້ານ.
ຮະ
ມາ ມາ ມາ
ພາກິນແລ້ວພາອອກນາ.
ມາໄດ໋ ສາວພູຜາ ມາແຕ່ງຕົວງາມມາລີມື້ນີ້ນະ.
ຜູ້ບ່າວຂີ່ລົດໄຖກາຍທາງຈົນແນມ
ໂອ້ຍ ຢ່າເວົ້ານະ.
ມາ ມາ ມາ.
10 ວິແລ້ວກໍຮອດມາ.
ໄປນອນນະ
10 ວິ.
ຕອນນີ້ກະຂຶ້ນແຕ່ຫຸບເຂົ້ານະທຸກຄົນ ດຽວຊິໄປຫາເອົາໝາກຫຸ່ງຢູ່ໜ້າປ່ານີ້.
ໝູ ໝູ ເອົາໝູມາ ຕຸຕື່ມ.
เชื่อ ได้ป่ะป่านะ
ยังบ่ทันได้เอา
หาสะให้บกเลยไว้ ว้าเตอสามไอ้น้องชาป่าเนาะ เบิ่งสิได้ลายปานใดป่าเจอ บ่ชงสิได้กิน
โอ้ยบอกให้มีกำลังใจนะ
ว่าไก่ก็ยังบ่ไก่แล้วยังหลายอยู่
เออนี่ว่าบ่
มาขอมาหุง
เอาแม่
เอาอีเมะพะดอกมาหน้าบ่บัดนี้นะ
เออ
เออมาก็มาแล้วมื้อนี้
เออ
มามื้อนี้แหละ เราอยู่เพิ่นพอทำอยู่เลยนะ
เออ
โอ้คือ ได้นะ
โอ้นี่แหละมาหุงได้ยังกินซะมื้อนี้
เอาก่อน
แกงป่ามันแต่บ้าน
เออ บ่มักกินเนี่ย
เอาโลด
โลดเลยจะเอา
เลยจะเอาอีก
เจ้าไปพรเด้อ
เจ้าพร
ไปเล่นน้ำลัดปะ มาได้โทรศัพท์เลยเนาะ
โอ้ยโทรศัพท์อยู่ในนี่แหละ
มือก็ได้แล้วมันเนี่ย ไปเมื่อเอาไป
ปล่อยยังมาถ่ายอ่ะ
โอ้ปลายังอันนั้นช่วย
แก๊กไม่หูซื้อ
ปลาปาก
ยังบ่ฮู้ดีเป็นนะ
ปลาเด้อ
ปลาปากนะมันมาใช่ไหม
ปลาปากเป็นนะ
มันมาใช่ไหม เพื่อหางมบนตามห้อยตีน
เนาะสิพ่อแจวอยู่บ่มื้อนี้ ไก่ชองเลยเป็นลายโลด
มัดป่าเป็นบ่อนบัวแบบว่าบ่มี
ว่าแดดๆเนาะมื้อนี้ โอ้ปลาคอใหญ่เด้อฮะ เมื่อก่อนเขาทาเลย มาเอาหมักหุงกับแวล่วงเลย เมื่อก็ได้ช่วยเด้อ สู้ๆสู้ๆ สู้ๆซะๆสู้ๆ เอิ้นน่ะ โอ้ทางนี้กำลังเผากกมักอันนี้คอยบ่ ตายแล้วเนาะ แป้นคักๆเนาะ เมนูนี้
บอลได้อันไหนโอ้หกนะคุบมา
เมนูนี้เป็นตาเฮ็ดอยู่ได้
แม่นบ่
หน้าแป้นเลย
นักไผอยู่หน้าเนี่ยยังวะป้ามันหกกันเลย
มุ้ยไผอยู่ละ
ไม่เจ้าก็ โตละกบโตละกบ
มื้อนะฮะชุกพอดีแต่มื้อนี้ฮะ บ่พอดีมื้อนี้ฮะ
เป็นอะไร
การันตีโลด
แน่
ผิดพลาดมื้อนี้ฮะ
เอาเบิ่งโลด
แผ่นแผ่น ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวตกแล้ว
ฮึบฮึบเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
ลบ
ฮึบ
ลมปะ
ซิกมันนี่นะ
สิกมา
ซิกมาพี่
สิกมาทางเหนือ
บ่เงียงบ่เงียงเออยกเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรุ่นรุ่น
บ่ชุก
อะเก๋
เอาลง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 
ย กำลังกำลังกำลัง
เอาลง
เอาดี
เดี๋ยวเอาขึ้นนั่นนะเอาขึ้นอีก มันสุกแต่มันยังบ่เรืองามเลยสิเอาลง
สำนี้ก็ชุกเนาะ
สุกอยู่ยังบ่เรืองามปานใด
ยิ้มผู้เดียวเอาเอ้ย
อารมณ์ดีมันนี้นะ
เฮาแล้วก็ไปบ้านนะยิ้มผู้เดียวเป็นเพราะ อารมณ์ดี
ดีเลยเนาะ
ในได้เอิ้น FC มากินข้าวได้ไหมเจ้าปลา
เดี๋ยวพี่กินข้าวน้ำแน่
เอิ้น FC กินข้าวน้ำแน่ ได้ไก่อยู่2-3เถื่อเนาะ แต่ว่าบ่แลมหากระทันรอบนี้เนาะ แต่บิดว่าสิบ่มาอีก
รอบก่อนก็คัน
รอบกล้องเลยกินไหม
ท่านได้ทันเครื่องโตลืมมันนะกะ
คำว่าเรื่องมันคือจะบริกิน
แต่ว่าเฮ็ดตกกี่ดีนี่
ก่อน
เครื่องหนึ่งอะ มื้อนี้ฮะแต่บิดว่าสิบ่ได้มาแล้วเนาะ
ว่าสิบริมานะ
เกือบ
เกือบ
เกือบบ่ได้อีก
บ่ได้กินน้ำอีก
มาวันชื่นนี่ก็ได้เห็นตัวหนึงกับบ่าวแหลมบ่มาอีก โอ้พลาดตลอดบ่าวแหลม แต่มื้อนี้บ่พลาดนะมาทันมื้อนี้ เอากินข้าวกัน
กินแซ่บๆครับ
มีแต่เมนูคักๆได้มื้อนี้
ส่งปลาลงก่อนนะ
กินอะไรก็มีนะ
กินข้าวกับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย ก็จะได้พักผ่อนตามอัธยาศัย
ลุ่มลงไปหั่นน่ะมันบ่นับเป็นไห้เท่านะมันก็ปอกกระแปก
กินชมได้ไหมเนี่ย โอ้มาแล้ว
อ่า
โอเคอยู่เลย ครับ เดี๋ยวไป ก้อยแจวกินชมมะขาม อยู่กกพุ่นแหละ
ให้
อ๋อตะเจียว ไป
ไฟดับ
ขวดหากินคือขวดมาเลย
พี่ปามารีสูบซ่าอยู่นี่นะ <laughs> ให้สูบน้ำเนี่ย
นี่เด้อัน ซอยแล้วเลยนะ
ซอยแล้วละบ่
ซอยเลยฮะ
ๆมันคือสิหมด
บวนคือแล้วล่ะมันแมนแล้วล่ะอันนี้นะ เฮ็ดหยังอูดหนูบ่
อืม
เออสูตร อูดหนูเพิ่นแนวนี้เนาะ
เอา
เกียร์มันเบิดเลยนะ
โอ้สูตรอูดหนูเพิ่นนี่ อูดไม่ออกมือ
เอาเติมอีกบ่
เนี่ยผมมันเข่าพุ่นได้ควัน อูดดิพี่แต่ควันเข่าพุ่นแล้วนะ
อันนะ
ควันออกมาแล้วได้ผม
ควันเริ่มออกเลย โอ้โหเป่าอยู่พี่ <laughs> คักเว้ยเอา หน้าควันออกมาเลย เอ้า
คือว่าบ่มีอันนั้นบ่มีลมแบบ มันคือดันออกซะ
นี่สูตรเป็นพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นมันผิวมาแถวนี้เลย
ควันยังมาลายบ่ ควันเริ่มดันออกมาแล้วแถม ควันเริ่มดันออกมาพี่ แสดงว่ามีแปลวแล้วนี่
เอาเห็ดในนี่แหละหนูมันออกมันสิออกทางไหนซะ
คันมีแปะสิมันออกทางแปะ โอ้แปะมัน
มันบ่มีแป้วมันบุออกมานี่แล้วบ่
ออกนี่แหละ เขาเป่าปะควันไว้แล้วนี่ จะนอนมันก็ออกมาแล้ว
มันสมัคร
มันก็ตายข้างแล้ว
โอ้ บ่ได้เอาสามาเป่าใช่เนาะ
มันเมาบ่
มักพริกนั่นมาเป่า
ที่บ่หัวอีกอยู่ให้เพิ่นบ่
เอามักพริกขึ้นมาเป่าบ่เอารสชาติ
ซื้อมะเขือจักโลหนึงนี่เนาะมายัดเขานี่
บ่ฮอดโล
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวขอสิไปเอามะขามก่อนเด้อ
ไป
แม่นเลยได้
แม่นเนาะ
ออกมานี่เขาจัดการในดอก
โอเคเดี๋ยวไปเอามะขามก่อน
หาปิ้งโลดเจ้า
มะขามก็หายากขนาดทุกคนเลย แต่กับ พอได้กินอยู่มันเป็นหมากสั่นคลอนคลนนะ น้อยเดียวนะ ใช้หนูนะ
โอ้ยปิ้งล่ะ ลืมจงไว้เจ้าซ้ำ
โอ้ เบิ่งเลยนะคันขาดก่อนแล้วบ่ได้หรอก
เก๋ มันพ่อเป็นได้เพียงเมื่อเช้า
โอ้ยคันคอบ่ไปก็บ่ได้ช้ำไก่นะมื้อเช้า
โอ้ย
พอดีแหละ มะขามก็บ่ได้หลายดอก คุณละหน่อย ป้าผู้นี้ว่าชมบ่แล้วมาผาด สรุปแนวใดนี่ นัดกันก่อนแม่
นั่น
พอดีเฮา
พอดีบ่ แจ่วก็แซ่บนะเจ้าว่า
แจ่วครับอำลำเลย
จำรถนะ
จำไหม เอามาได้ไหมคุณอ่ะ มักแต่ได้ชมเนี่ยพวกนี้ คำเดียวไปเลย ฮะ ผลเขาก็ ยังบ่แล้วดอก จะสิได้คนต่อ ส่วนบาแลมก็คือสิได้เมื่อแล้ว ขอบใจหลายๆบาแลมไป
เบิดโมงเลย
ก็สิคำเลยดิ นี่คำมากก็ลูกก็ยาก เมียก็ยากลูกนะ
ลูกเขาเนี่ย
ลูกบ่เฮ็ดแรงเฮ็ดง่าย จะได้ก็
โอ้ย ตำนั้นมันเห็นเลขง่ายๆได้ขึ้นมาล่ำแล้ว
สิได้เมื่อก่อนแล้วว่าบาแลม สิได้เมื่อก่อนแล้วว่า
เออ
อ๋อ จะเนาะเกิดยังมาใหม่เลยเนาะ
เอา ดูไปเลย
จากแล้ว หน้าจะมา
<laughs> เป็นนาจังว่ามาบ่เป็นหยังขอบใจหลายๆ
บันเทิงละสิ สั่งรถปั่นเข่าบ่ายโมงโหลดมาซะ
จังไดก็ มื้อนี้ฮะว่าสิปั่นเข้าตอนบ่ายโมงหรือว่าตอนเที่ยงคืนพุ่นละ
มืออื่นพุ่นมันนะบ่ายโมงมันเป็นมืออื่นแล้ว
เอา
ทำเงินตอนแรกหมดละ
จังไดก็ขอขอบใจเด้อ จับมือบัน
โอ้ยจับอยู่บ้านฮะ
จับมือบัน
เห็นกันอยู่คู่มือ
สร้างมิตรภาพไปเด้เขายังบ่แล้ว
เขาแล้วได้ป่ะเนี่ย
เขาแล้วแล้วก็จ้า
นี่แม่แล้วเขาแล้วนี่แม่ทีนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวสิเลี้ยงหมูหรอก
เลี้ยงหมูก็เลี้ยงหมูนั่นแหละคนบ่ต้องเลี้ยงอาญามันหรอก
เลี้ยงหมูเลี้ยงคนน่ะแหละ อ่ะทุกคนตอนนี้กะ คนเขาก็พอดีค่ำพอดีมืดนะ แล้วก็เฮาก็สิได้มอดคลิปไว้ซำนี้นะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจหลายๆคาดว่ามื้ออื่นหรือว่าคลิปหน้าน่าจะแล้วทุกคนเลย ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบอลพี่น้องเอ้ย นี่ทางพี่ตะเวนแดง บ๊ายบายทุกคน